สวัสดีค่ะ เพื่อนๆวันนี้พามาดูงานของสามีแล้วนะคะ วันนี้แกบอกว่าวันสุดท้ายเอ่อเขาต้องทำแล้วก็จะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะปิดจะปิดเอ่อหลังคาก็เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าระยะเวลาที่เขาทำอยู่ ก็ระยะเวลาเท่าๆกับพอๆกับระยะเวลาที่ที่พิมมี่ทำ YouTube เหมือนกันนะคะ ก็เอ่อเอ่อช่วงช่วงเวลาเดียวกัน ช่วงที่เขาทำอ่าอันนี้อยู่ก็เอ่อเอ่อพิมมี่ก็มาทำเป็นอ่าทำ YouTube อ่า YouTube ของพิมมี่ก็ผ่านไปแล้วเหมือนกันนะคะ ทั้งตอนนี้ก็ผ่านไปก็รอของเขาก็สุดท้ายของเราก็สุดท้ายเนาะก็ก็เสร็จแล้วต่อไปนี้ก็พวกเราก็จะได้มีเวลาพากันไปเที่ยวข้างนอกบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ในระยะในระยะเวลาที่เราทำกันมาได้สามเดือนของเขาก็สามเดือนเหมือนกันนะคะ แล้วก็ของพิมมี่ก็ประมาณสามเดือนกว่าๆเหมือนกันเนาะที่ตั้งแต่ตั้งแต่ขึ้นไลฟ์อย่างเงี้ยแกก็มาทำเอ่อเกี่ยวกับที่ parking หลังบ้านอ่าหน้าบ้านเนาะก็ก็ตอนนี้ก็ใกล้จะจบของเขาแล้วเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็อาจจะเป็นวันสุดท้ายของเขาแล้วเนาะแล้วก็ที่เหลือก็เขาก็จะมาปิดหลังคาก็เรียบร้อยแล้วนะก็ผ่านไปด้วยดีพวกเราทั้งคู่เนาะตามมาดูนะคะ วันนี้พิมมี่ก็จะไปช่วยเขานิดนึงนะคะอ่ามันมีอะไรให้ช่วยไหมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะตอนนี้ก็ใกล้จะไปถึงฝั่งฝั่งของเขาแล้วเหมือนกันนะคะเหมือนกับของพิมมี่เนาะคือแกก็มาทำเองทุกอย่างข้างข้างนอกอะไรเงี้ยแกก็มีความสุขอากาศไม่ดีนะคะ วันนี้อากาศ
อันนี้ก็พิมมี่ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ให้เขาช่วงที่เขาเริ่มเริ่มต้นใหม่นะคะ ก็เก็บไว้ถ่ายเก็บไว้ให้ทุกครั้งเวลาเขามีเวลาเขาขึ้นมาทำ เอ่อ ที่ parking เนาะ ก็ เก็บไว้ให้ เอ่อ ถ่ายรูปเก็บไว้ให้ทีละนิดทีละหน่อยทุกวัน ไม่ใช่ทุกวันนะคะ คือบางวันก็ไม่ได้ แกไม่ได้ทำ บางวันก็ได้ทำ วันไหนแกทำ พี่มี่ก็ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ให้เขา แต่ถามว่าทำไมต้องถ่ายวิดีโอให้เขา ก็พี่มี่ก็อยากจะเก็บ เอ่อ วิดีโอของที่ระลึกที่แกทำมาด้วยจากใจ พี่มี่ก็อยากจะถ่ายไว้ให้ ของเขา แล้วก็เผื่อว่า เวลาแก่ขึ้นมาอะไรเงี้ย เราก็จะได้ ย้อนกลับมาดู เอ่อ การทำ เอ่อ ด้วยตัวของเขาเอง เขาก็ไม่ได้จ้างใครมา ทั้งๆที่ว่าแกก็ จ้างใครมาทำก็ได้ แต่แกก็ ไม่ ไม่จ้างมา แล้วแกก็อยากจะ ทดลองฝีมือด้วยของเขา แล้วก็ แกก็มีความสุขเวลาแกได้ ได้ทำสิ่งที่ แกอยากจะทำให้ ให้ใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ แกก็อยากโชว์ฝีมือของเขานะคะ แล้วก็อยากเก็บ เก็บไว้ให้เป็น วิดีโอของที่ระลึก ของเขาเนาะ ก็ เราก็เก็บไว้ดู แล้วก็แต่ละสเต็ปที่แกทำอยู่ก่อสร้างนี่ดู ดูแล้วมันไม่ง่ายนะ ก็รู้สึกว่า ดูท่าทำมันก็ง่ายนะ รู้สึกว่ามัน หนักเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวก็มาผสมทรายแล้วก็ โอ้ มันดูมันไม่ได้ เอ่อ ง่ายสำหรับ สำหรับ พิมมี่เห็นแล้วนะ ก็ ก็น่าปลื้มเนาะที่เขาทำ มาให้ ให้เห็นเนาะ ก็ ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ให้เขานะคะ ก็ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ให้เป็นของ ที่ระลึกให้เก็บไว้ให้เขาแล้วก็ แกก็คงปลื้มถ้าเกิด ถ้าเกิดมันทำเสร็จแล้วเนาะ จริงๆแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ แต่ทีนี้อันนี้ก็คือผลงาน ผลงานของเขาที่ผ่านมาเนาะ แค่เก็บไว้ให้ดูเฉยๆนะคะ ก็ ก็มาเอามาให้ดูว่าเออผลงานของที่ผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้มันไม่ใช่ ไม่ใช่แบบว่าวันเดียวเสร็จนะคะ ก็ กว่าจะแกเสร็จก็โอ้ สามเดือน สามเดือนกว่าแล้วเหมือนกันนะคะ นานมาก ที่เริ่มทำมานะคะ แต่ว่า มาวัดที่ ที่ parking ปรับประมาณไหนนี่ก็ ก่อนหน้านะเขาวางแผนมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็ นี่แหละเพราะว่าพวกนี้นี่แหละคือ จะเสร็จแล้วนะคะนี่ก็สูงประมาณนี้แล้วนะคะ ก็ที่เหลือก็ เก็บ ผลงานของเขาก็คืออาจจะเป็นวันสุดท้ายที่ที่แกมาต่อ เติมนะคะ ที่เหลือก็แกก็ใส่เป็น หลังคาก็เรียบร้อยแล้วนะคะก็ไม่ได้ มีอะไรเหลือมากมายแล้วตอนนี้แกก็แบบ ใกล้จะถึงที่ที่ของเขาแล้วก็รู้สึกว่าแกก็คงจะแบบดีใจเนาะ ก็เหมือนกับพิมมี่ทำ YouTube นะคะ ใกล้จะไปถึงแล้วรู้สึกว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจสิ่งที่เราได้ทำเหนื่อยกับ อะไรที่เราทำเหนื่อยกับมันแล้วรู้สึกว่า เราใกล้จะได้พักผ่อนแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ รู้สึกดีใจก็ปลื้มกับแกนะก็ แกก็ทำมาด้วยของเขาก็ว่าพี่มี่ก็ไม่เคยได้มาช่วยเขานะ ก็ก็เพิ่งมามาช่วยวันนี้แค่นิดนึงนะแกก็บอกว่า แกไม่สะดวกให้ให้คนอื่นมาช่วยแกจะทำเองดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวแกว่า ทำเสีย โอเคเนาะ วันนี้ก็ ท้องฟ้าก็สวยนะคะแต่ว่าอากาศไม่ดีนะคะ รู้สึกว่าลมมันแรงมากนะ ท้องฟ้าก็ประมาณนี้นะคะเบลเยียมนะคะ แต่อากาศไม่ค่อยดีนะคะอากาศครึ้มๆนะคะ ต่อไปนี้ก็ปิดหลังคาก็เรียบร้อยก็ถ้าเกิดใครอยากเห็นปิดหลังคาก็หลังจากนั้นเดี๋ยวพี่มี่จะเอามารีวิวให้ดูอีกรอบนึงนะคะวันนี้ให้ดูแค่นี้